สวัสดีครับพบกับผมนะครับธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์เพิ่งหายจากโควิดนะครับก็เลยไม่มีคลิปได้ลงวันนี้ก็มี วีโก้สมาร์ทแคปนะครับที่เข้ามาใหม่นะครับตอนนี้เราล้างภายในนะครับมีพี่ถังกับพี่ภูมินะครับที่ทำงานเออสูตรประชัยด้วยนะครับตอนนี้รถ ตัว Smart Cab ตัวนี้เนี่ยเป็นปี สองพันสิบเอ็ด นะครับหรือปี ห้าสี่ เครื่องยนต์ สองพันห้า วี เอ็น Turbo นะครับ ภายในนะครับลูกค้าเนี่ย ฝีมือฝีมือของพี่ของพี่ถังเป็นคนล้างเองเลยนะครับ ภายในนะครับพี่ถังเป็นคนล้าง ถือว่ามือหนึ่งเป็นมือหนึ่งแล้วตอนนี้นะครับ อีกมือหนึ่งมันไม่ทำอะไรเลยนะครับ เป็นสองมือ ดูนะครับลูกค้าภายในร้านเราก็ถ้ามันสะอาดนะครับเราทำง่ายนะครับพื้นจะไม่มีผุนะครับพื้นก็จะไม่มีผุมีรอยสนิมถามว่ารถคันนี้ได้สวยไหมก็ถือว่าสวยเลยนะครับสำหรับในการที่จะเอาไปใช้ในรถยนต์มือสองในในร้านเราก็จะประมาณนี้นะครับประมาณนี้ ในการภายภายในที่เราทำไว้นะครับ ส่วนด้านส่วนภายนอกนะครับภายนอกนะครับลูกค้าบางเดิมทุกชิ้นเลยคันนี้บางเดิมทุกชิ้นเลย ถือแต่ว่าก็มีริ้วรอยบ้างนะครับก็มีริ้วรอยบ้าง แต่ว่าได้บางได้เดิมนะครับ สีสีสันสวย นะครับตัวนี้ก็ ปี สองพันสิบเอ็ด ก็ราคาไม่แรงนะครับเราขายอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับลูกค้าก็มีริ้วรอยบ้างนะครับถ้าจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะครับลูกค้า ยางดีทั้งสี่เส้นนะครับอ่ะเข้ามาเข้ามาดูทางนี้ อันนี้ก็อยู่อยู่หลังบ้านนะครับหลังบ้านในการทำ ความสะอาดรถแต่ละคันนะครับลูกค้า อ่าตอนนี้ก็ จะ เด่น ก็มีฝุ่นมีบ้างน็อตคันนี้ไม่มีขยับน็อตแก้มซ้ายขวาไม่มีขยับเลยนะครับลูกค้ารถปี สองพันสิบเอ็ด ด้วยนะครับถือว่า ลูกค้าได้ไปก็ถือว่าคุ้มนะครับ ในการที่ว่าใช้งานคันหน้าเดิมน็อตไม่ขยับแน่นอนนะครับน้ำยาหล่อเย็นก็ สวย นะครับถือว่า ถือว่าใช้ได้ถ้าน้ำน้ำยาหล่อเย็นก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่ดูแลตัว Smart Cab ก็สามารถเปิดแคปได้นะครับ มันจะมีถึงปี สองพันสิบเอ็ด นะครับปี สองพันสิบสอง ก็จะเป็นรถปีเป็นแชมป์แล้วก็จะเป็นหน้าแชมป์อันนี้เป็นหน้าหน้า Smart นะครับตัวนี้ ซึ่ง วีโก้แชมป์ก็อีกไปอีกราคาหนึ่งนะครับลูกค้า สำหรับใครที่มองหารถอยู่นะครับตอนนี้เราก็พักเที่ยงกันนะครับ พักเที่ยงกันมาแล้วก็ ให้พนักงานนะครับกินข้าวกันนะครับพี่พ่วงกินข้าวกับยัง โอ้กินกับมาม่า ปาดเท่าแก่บ่บ่ได้ต้มไก่สู้กินเดีย
ต้มไก่นั่นสุกครับ
ต้มต้มไก่นั่นสุกครับ โอ้ พี่พ่วง มาม่าตอนบักใหญ่ไข่สามหน่วย คนตัวน้อยๆเบาะเราก็เอามา เบาะเราเราก็เอามาซักนะครับมาเช็ดทำความสะอาดนะครับแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนะครับวีโก้แชมป์เราไปดูครับ ตอนนี้แชมป์ ลักษณะการที่เรารื้อนะครับ หลังบ้านก็ประมาณนี้นะครับนี่รื้อซักตากนะครับ เป็นแนวยาวนะครับ จะตากไว้ฆ่าเชื้อโรคนะครับ นี่ ทำความสะอาด ทุกคันนะครับ ลูกค้าที่ คันไหนสกปรกมากสกปรกน้อยเราก็จะทำไม่ให้นะครับ นี่ ส่วนด้านวีโก้แชมป์คันนี้นะครับ ก็ เพิ่ง เพิ่งเอามาทำความสะอาดนะครับ นะครับสำหรับ คนขยันของเรานะครับ นี่พี่ถัง มาหลบมาอู้มา มาอยู่นี่แสดงพี่ถังกินข้าวเพิ่งเสร็จนะครับ โอ้โห พี่ถังเป็นคนทำใช่ไหมเนี่ย เออพี่ถังทำนะครับคันนี้สีขาวนะภายในก็ประมาณนี้นะครับ ลูกค้า เออ ถือว่าสวยนะครับ รถก็ ถ้าจะได้ดูภายในนี่ก็จะเป็นเรานะครับที่ทำนะครับ ด้านหลังคาเอา คันนี้ นะครับ ด้านหลังคาดูเลยเลยครับ บางๆนะครับ เคยเคลียร์สีมานะครับคันนี้เคยเคลียร์สีมานะครับ ทั้งคันนะครับ แต่ไม่มีคว่ำไม่มีชนหนักแน่นอนการันตีได้นะครับ แต่เคยเคลียร์สีมา อ่าเพราะว่าเป็นรถมือสองมานะครับ ลูกค้า ส่วนน็อตฝากระโปรงมีรอยขยับคันนี้ แต่ห้องเครื่องก็ถือว่าโอเคนะครับ นี่เราทำการล้างกันอยู่นะครับ จะไม่ได้ออกสู่ท้องตลาดนะครับ ราคาคันนี้ก็ไม่แรงนะครับ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ตัวนี้คอนโซลสีดำแล้วนะครับ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้าที่อยากหาดูรถนะครับ เดี๋ยวผมก็จะรีวิวให้ชม อันนี้ผมชมให้คร่าวๆนะว่ารถ ที่เข้ามาแล้วเราทำอะไรกันบ้างนะครับ ในการ รถมือสองนะครับ เรามาแล้วก็ ล้อ อันนี้ล้อไม่ล้อเดิมไม่สวยนะครับ เราก็ได้เปลี่ยนล้อให้ใหม่นะครับ ตัวนี้ก็อยู่ที่ราคารถเลยนะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก สีสันได้ไม่มีชน เคยทำสีนะครับ ลูกค้าเคยทำสีบางๆนะครับ ไม่นีหนานะครับ บางๆ ไม่นีหนานะครับ บางๆอ่ารอบคันเลยนะครับ ในการทำสีรถคันนี้ ผมดูแล้วนะก็รอบคัน แต่รถไม่มีคว่ำไม่มี ชนหนักแน่นอนนะครับ ลูกค้าไม่มีชนหนักแน่นอน สีสันก็ดูใช้ได้เลยทีเดียว เขาพ่นสีอาบน้ำมาบางๆนะครับ ก็เรียกว่าอาบน้ำนะครับ ในกรณีชนหนักก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งอันนี้เราไม่ได้โกหกลูกค้าแล้วครับ รถทำสีมา รถไม่เคยทำสีเราก็บอกนะครับ อันนี้เคยทำสีมานะครับ ขอบประตูด้วยนะพี่ถังเนี่ยยังไม่สะอาดนะครับ อ่านี่ตะคงตะเข็บนะครับ ด้านฝั่งนี้นะครับ หมุดเม็ดอาร์คนี่อยู่ครบโรงงานนะ นี่เลย อ่าตัวนี้ก็จะเป็นคอนโซลสีสีดำนะครับ เป็นคอนโซลคอนโซลนี้จะสีดำจะเป็นตัวอ่า Prerunner ตัวนี้เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย เหมือนกันนะครับ ก็ ถือว่าใช้ได้นะครับ ลูกค้าฟรีดาวน์ได้ฟรีจัดฟรีโอน ได้หมดนะครับ ลูกค้าอยู่ที่ลูกค้าเครดิตด้วยนะครับ อันนี้เรา หรือก็เอาไปกองเป็นพันหนึ่งไว้ตรงโน้นนะครับ เดี๋ยวผมพามาดู นะครับ แต่ก็สกอุ้ยสกปรกหน่อยนิดนึงนะครับ เพราะว่าเรายังทำไม่เสร็จนะครับ เราล้างทีละสองคันเลย นะครับรถขึ้นเข้ามาใหม่แล้วก็ รื้อออกมานะครับ เพื่อทำความสะอาด อันนี้ทำความสะอาดแล้วนะครับก็เก็บไว้นะครับ เพื่อจะลงแว็กนะครับ แล้วก็จะได้ประกอบ นะครับสำหรับรถที่ยนต์ที่เข้ามาเราก็จะทำประมาณนี้เกือบ ทุกๆคันนะครับ ก็ให้ลูกค้าได้มีความสะอาดมีความเชื่อมั่นกับทางร้านเราด้วยนะครับ เพราะว่า เราเราทำจริงนะครับ ยังไงก็ ฝากนะครับ ถ้าใครได้รถกับทางร้านเราไปล้างไม่สะอาดก็มีพี่ถังกับพี่ภูมินะครับ อ๋อแล้วสุภชัยด้วยอย่าลืมนะครับสุภชัย เป็นตัวแกนหลักนะครับ เอ่อล้างกันสามคนนะครับ ส่วนผมก็นอนเพิ่งตื่นนะครับ เพราะว่าป่วยโควิดเพิ่งหายครับ ก็เลยมารีวิวให้กับลูกค้า แล้วก็ผู้ติดตามนะครับ ได้ชมว่านี่คือหลังบ้านเราที่ทำกับกับข้าวกินกันนะครับ พอกินข้าวเสร็จเขาก็ลุยงานเลยครับเขาไม่ไม่นอนไม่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 ได้นอนนะครับ พี่ภูมิก็ทำต่อเลยนะครับ ไม่มีเวลาหยุดเลยนะครับ เลิกห้าโมงนะครับ ก็จะมีอาหารการกินเราก็ ให้เต็มที่ นะครับ ส่วนด้านนั้นก็คือออฟฟิศนะครับ เอาปลาร้ามาแล้วนะครับ ลูกค้าปลาร้ามาแล้วปลาร้าเออ ปลาร้าของเรามาแล้วนะครับ เออเดี๋ยวเข้าออฟฟิศก่อนก็ได้ อ่า นี่มาดูออฟออฟฟิศ เรามีออฟฟิศมี ให้ท่านได้เซ็นสัญญานะครับ ใครที่เคยมาเซ็นแล้ว เคยที่เคยรับรถแล้วก็ อันนี้ปลาร้ามาแล้วนะครับ เดี๋ยวถ้าใครนะครับ ดูในช่องทางเพจนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวจะเอาปลาร้ามาให้นะครับ อันนี้ปลาร้านี่ แซ่บนัวเราไม่กลัวใครนะครับ ของปลาร้าแม่ตาตาแม่ธิดาของเราเองนะครับ ตีตาของเราเองเลย นะครับ ไม่มีขายทางต้องตลาดเราอยากขายอยู่นะครับ แต่ว่าตอนนี้ ทำการตลาดคือการแจกฟรีนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับว่าผม ทำอะไรบ้างเดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะครับผมลาไปก่อนสวัสดีครับ